สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Introvert's Diary คนเงียบที่มีอะไรจะเล่า พอดแคสต์สำหรับคนเงียบที่มีอะไรจะเล่า ในตอนที่แล้ว เราพูดถึงการอยู่คนเดียวว่าไม่ได้แปลว่าเหงา จริงๆแล้ว มันคือโอกาสดีที่เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมการใช้เวลาส่วนตัวถึงสำคัญ หลายๆ ครั้งที่เราใช้เวลาส่วนตัว ก็อาจจะรู้สึกว่ามันแปลกหรือเศร้า แต่จริงๆ แล้ว การอยู่กับตัวเองเป็นการให้เวลาแก่จิตใจและร่างกายได้พักฟื้น ซึ่งสามารถช่วยให้เราเติบโตขึ้นในหลายๆ ด้าน ทำไมการใช้เวลากับตัวเองถึงสำคัญ การอยู่คนเดียวไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องรู้สึกเหงา หรือเป็นเรื่องน่าเศร้าเสมอไป ตรงกันข้าม มันอาจเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเรียนรู้ตัวเอง และสร้างความสุขจากภายใน ในโลกที่ทุกอย่างหมุนเร็วขึ้นทุกวัน เราถูกห้อมล้อมด้วยสิ่งเร้ามากมาย ทั้งโซเชียลมีเดีย เสียงจากผู้คน หรือแม้แต่ความคาดหวังจากสังคม บางครั้ง เราก็เผลอไปใช้ชีวิตตามกระแสโดยไม่ทันได้หยุดคิดว่า เรากำลังต้องการอะไรอยู่กันแน่ การใช้เวลากับตัวเอง ช่วยทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น ลองนึกดูว่าในหนึ่งวัน เราให้เวลากับตัวเองมากแค่ไหน หลายคนใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงาน เรียน หรือพูดคุยกับคนรอบตัว จนลืมให้เวลากับตัวเองจริงๆ การใช้เวลาคนเดียว เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ตั้งคำถามกับตัวเอง เช่น อะไรที่ทำให้เรามีความสุข หรืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อย การไตร่ตรองเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้น และสามารถเลือกเส้นทางชีวิตที่เหมาะสมกับตัวเอง ได้มากขึ้นเช่นกัน การใช้เวลากับตัวเอง ช่วยให้สมองและจิตใจได้พัก ทุกวันสมองของเราต้องประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลจากการทำงาน การสนทนา หรือแม้แต่สิ่งที่เห็นในโซเชียลมีเดีย เมื่อเรามีเวลาส่วนตัว สมองจะได้รับการพักผ่อนจากสิ่งเร้าเหล่านี้ ทำให้เราสามารถคิดอะไรได้อย่างเป็นระบบมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยลดความเครียดและเพิ่มสมาธิ ทำให้เรามีแรงและไอเดียใหม่ๆในการใช้ชีวิต การใช้เวลากับตัวเอง เป็นการสร้างความสุขจากภายใน ในบางครั้ง เราอาจเผลอพึ่งพาความสุขจากภายนอกมากเกินไป เช่น ออกไปสังสรรค์ การได้รับคำชมจากคนอื่น หรือการให้คนอื่นมาทำให้เรารู้สึกดี ซึ่งแน่นอนว่า สิ่งเหล่านี้อาจสร้างความสุขได้ แต่ไม่ใช่ความสุขที่ยั่งยืน การอยู่กับตัวเอง ช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะมีความสุขจากข้างใน ไม่ว่าจะเป็นการทำสิ่งที่ชอบ การได้พักผ่อนในแบบที่เราต้องการ หรือการอยู่เงียบๆกับตัวเอง โดยไม่ต้องพยายามเป็นใคร การอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องแย่ แต่มันคือของขวัญล้ำค่าที่เราสามารถให้กับตัวเอง ถ้าเราเรียนรู้ที่จะรักและเข้าใจตัวเอง ความสุขจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปแสวงหาจากที่ไหนเลย วิธีใช้เวลากับตัวเองให้มีความสุข ถ้าพูดถึงการใช้เวลาคนเดียวให้มีความสุข หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหน จริงๆแล้ว มันมีหลายวิธีที่เราสามารถลองทำได้ค่ะ วิธีที่ 1 การจดบันทึก การจดบันทึกเป็นวิธีที่ดีในการจัดระเบียบความคิดและความรู้สึกของเรา ลองเริ่มจากการเขียนคำถามง่ายๆ อย่างเช่น วันนี้ฉันรู้สึกยังไง หรือสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุขคืออะไร มันจะช่วยให้เรามีความชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นค่ะ วิธีที่ 2 ทำงานอดิเรกที่ชอบ การใช้เวลาคนเดียวเพื่อทำสิ่งที่เราชอบ เช่น วาดรูป อ่านหนังสือ หรือฟังเพลง เป็นวิธีที่ดีในการผ่อนคลาย และไม่จำเป็นต้องไปกดดันตัวเอง ในการทำงานหนักตลอดเวลา ลองใช้เวลาในช่วงที่ว่าง ไปทำสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขจริงๆกันค่ะ วิธีที่ 3 ฝึกสมาธิและการอยู่กับปัจจุบัน การฝึกสมาธิเป็นวิธีที่ดีในการทำให้เราผ่อนคลายจากความเครียด และความคิดที่วุ่นวาย ลองฝึกการทำสมาธิสั้นๆ หรือการฝึกสติให้เรารับรู้ อยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้นค่ะ วิธีที่ 4 ฟังเพลงหรือพอดแคสต์ที่ชอบ บางครั้ง เสียงเพลงหรือพอดแคสต์ที่เราชอบ ก็ช่วยเติมเต็มเวลาของเราให้ไม่น่าเบื่อได้ ลองหาสิ่งที่เราอิน และเพลิดเพลินไปกับมันค่ะ เราพูดถึง Introvert และ Extrovert มาเยอะแล้ว แต่มันไม่ได้แปลว่าเราต้องเป็นหนึ่งในนั้นเสมอไปค่ะ Introvert มักชอบใช้เวลาคนเดียวเพื่อชาร์จพลังและรู้จักตัวเองมากขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่า Extrovert จะไม่สามารถใช้เวลาคนเดียวได้ บางครั้งพวกเขาก็อาจจะต้องการช่วงเวลาส่วนตัวบ้างเหมือนกันค่ะ จริงๆ แล้ว ทุกคนควรมีเวลาสำหรับตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเป็น Introvert หรือ Extrovert เพราะการอยู่กับตัวเองจะช่วยให้เราได้พัก และเติมพลังภายในค่ะ วันนี้เราได้พูดถึงการใช้เวลาคนเดียวว่ามันสำคัญแค่ไหน ทั้งการรู้จักตัวเอง การผ่อนคลายจากภายนอก และการสร้างความสุขจากภายในตัวเองค่ะ แล้วคุณล่ะคะ เวลาที่คุณอยู่คนเดียว คุณชอบทำอะไรที่สุด มาแชร์ความคิดเห็นกับเราได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อติดตาม EP 3 ที่จะมาพูดถึงการจัดการความเครียดในชีวิตประจำวันของ Introvert ค่ะ